ทุเรียนจากอุตรดิตถ์ <laughs> เพิ่งจะได้ฤกษ์แกะนะคะ กำลังสิได้ฤกษ์ได้ยามแกะ เพราะว่าคาแต่รอ จริงๆของมาถึงหลายวันแล้วนะ ไม่ใช่สุกแล้วเหรอ แบบไม่ต้องบ่มเลย เปิดกล่องแล้วก็แกะกินเลย แต่ว่าจะแกะยังไงก่อน <laughs> ปอกทุเรียนครั้งแรกนะคะ โห หอมมาก <laughs> อุ้ย โห แพ็คมาดีมาก ขอบคุณนะครับ สองลูกเลยนะ อุ๊ย อุ๊ย ไอ้นี่มันหลุดแล้ว แสดงว่ามันสุกแล้วใช่ไหม โอ้ ขอบคุณครับ <laughs> สองลูก เราจะมาแกะทุเรียนให้ทุกคนดู เขาบอกว่าเป็นทุเรียนลับแล มีดหัก ไม่ได้กินแล้ว ทำไมแข็งจังอะ ตายละบาดนี้ไม่ได้กิน ทุกคน อ้าย นี่ไง เห็นป่ะ มันก็จะเป็น อันนี้ดูคลิปมา เห็นป่ะ มันก็จะเป็นแง่งเป็นแง่ง เออ แล้วก็ผ่าตามนี้ แต่เช็คเนื้อข้างในก่อนว่าสุกหรือยัง อุ้ย หนูว่ามันได้แล้วแหละ เฮ้ย มันได้แล้ว มันได้แล้ว โห <laughs> อย่าตกใจเสียงหนูนะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นนะ อ๋อ แบบนี้เหรอ มันใช่เหรอ ฮะ ไม่ใช่เหรอ ไหนอะ อันนี้คือตรงกลาง อ๋อ เออ เฮ้อ <coughs> มาดูกัน เฮ้ย ปอกทุเรียนได้หยอดอยู่อ่ะ แม่นอยู่อ่ะนี่ อ๋อ เรียบร้อย น้ำตามมือ อ๋อ ว่ามันน่าจะโดนไอ้นี่มันแน่เลยอะ ฮะ ไม่แม่นอยู่อ่ะนี่ เออ บ่เป็นตาได้กินแท้ ทำไมอ่ะ อ๋อ เราต้องปาดขวดมันออกเหรอ อ่ะ ลองดู เฮ้ย เออ เออว่าสันคนที่ไหนนี่ โอ้ยทุกคนเราจะได้กินไหมเนี่ย เราท้อแล้วนะ 5 นาทีผ่านไปยังไม่ได้กินเลยอะ ไม่ได้กินแล้ว เอาใหม่ค่ะไปเอามีดเล็กมา เพราะว่าไม่มีมีดแล้ว มา มันจะไม่ได้กินจริงๆหรอ แต่ถ้าอันนี้หักอีกก็คือต้องไปซื้อใหม่แล้วนะ เอ้ยมันแมนอยู่บนละนี่ เป็นตะเด็กกินอยู่บนละ มันเห็นทางรอดแล้วทุกคน ทุลักทุเลดีว่ะ ผมกำลังพยายามอยู่นะทุกคน โดนเนื้อทำไงดีอ่ะ โอ๊ยมันจะได้กินได้ป่ะนี่ ว่าเป็นตาได้กินแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าย ความพยายาม นี่ไงออกแล้วออกแล้ว โอ้ อ้าย อย่างแรกเราจะมาชิมกันนะคะ โอ้ยเนาะ นี่ ออกมันๆ ไม่หวานมาก อันนี้ทุเรียนพันธุ์ ลับแล จาก อุตรดิตถ์ <laughs> ลิ้นพันกันนะ โอ้ ความพยายามไม่เคยทรยศใครค่ะ แต่ว่า มันหักไปแล้วอันหนึ่ง แกะอันหนึงได้มันก็จะอันต่อไปมันก็จะง่ายใช่ป่ะ เออ มันต้องง่ายแล้วแหละจังหวะนี้ โดนเนื้อปะเนี่ย อ้าว โดนเนื้อน้องอะ เฮ้ย อันที่สองมาแล้วค่ะ อันที่ โห น้องมาเลยทุกคน อันที่สองค่ะ วาง ว้าว ไอ้เจ้าน้องออกยังไง นี่ อุ๊ย ภูมิใจในตัวเองจัง <laughs> ปอกทุเรียนได้ด้วย เก่งมาก เฮ้ย อันนี้น้องติด มันมีความสุขอย่างนี้เหรอ เราต้องเก็บให้หมด นี่ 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 ไฮ สวยมาก เก่งจัง แฟนใครเนี่ย <laughs> ไม่มีแฟน <laughs> โอ้ย จะแม่นแกะยาก ใช่ไหม เฮ้ย ใช่ เฮ้ย นี่ไง ชอบอะ ชอบตัวเองเวลาทำอะไรสำเร็จ โอ้ อาย นี่ นี่ หนึ่งลูก หนูกินไปแล้วสองอัน <laughs> ได้ประมาณนี้ ทุเรียนลูกที่สองค่ะ มา ต้องผ่าก้น โอ้ มีดหนูจะหักไหมเนี่ย เออ นี่ เฮ้ย เฮ้ย ลูกนี้เหมือนจะง่ายนะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์จากลูกแรกมาแล้ว มาดูกันว่าลูกนี้เราจะใช้เวลา <coughs> กี่นาที อ้าว นี่เหมือนจะง่ายนะทุกคน มุมไหนสักมุม มุมนี้แล้วกัน นี่หนูลืมเช็ค 3 นาทีผ่านไป เฮ้ย เหมือนจะง่าย แต่ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ย ไม่ออกมานี่ โดนอีกแล้วเหรอ ไม่ว่าเถอะ นี่ เฮ้ย อันแรกมันยากเสมอทุกคน ท่องไว้ จะงอแงแล้วนะ ถ้าไม่ออกจะงอแงแล้วนะ ต้องออกแล้วแหละจังหวะนี้ นี่ ออกแล้ว อันนี้ผ่าครึ่งเลยอ่ะ มาอันต่อไปกันค่ะทุกคน หนูลืมกดอัด นี่ อุ๊ย อันนี้น้องออกไปแล้ว เราก็ต้องกิน นี่ จบ มา เหลืออีกสองอัน โอ้ ผ่ากลางเลยบัด อ้าย นี่
ล่าสุดก็คือเสียงหายไปแล้วค่ะทุกคน ไม่เป็นไร เราจะพากย์เอานะคะ <laughs> อุ๊ย เหมือนรูปหัวใจเลยอ่ะ <laughs> ที่สุดนะคะ ก็มาถึงพูสุดท้ายนะคะ โห ทำได้ค่ะทุกคน ปอกทุเรียนสองลูก ภูมิใจในตัวเองมากค่ะ <laughs> เก่งมากใช่ไหมทุกคน อันนี้คือสองลูกที่ได้นะ ก็คือปอกมาแล้วสวยอยู่เด้อ ว่าไม่